ผ่อนรถในจินตนาการเอาไว้ใช้ยามยากเป็นยังไงไปดูกันครับ อี พี นี้มันสืบเนื่องมาจากว่าทันเกิดความสงสัยพอดีว่าทันนะเนาะมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับลูกค้าหรือเพื่อนๆเนี่ยค่อนข้างหลายท่านเลย ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกท่านในที่นั้นก็มักจะมีรถยนต์หรือรถส่วนตัวกันอยู่แล้ว แล้วก็เรื่อง topic เรื่องรถเนี่ยเป็นเรื่องที่เราคุยกันค่อนข้างบ่อยบางคนก็อยากจะเปลี่ยน หรือบางคนก็อยากจะมีอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งเท่าที่เราสังเกตเนี่ยเรารู้สึกว่าเออทุกคนเนี่ยผ่อนรถหรือมีความสามารถในการผ่อนรถต่อเนื่องเลยนะ แต่ว่าหลายคนกลับไม่ได้คิดเรื่องเก็บเงิน เราก็เลยรู้สึกมันแปลกสำหรับเราเรารู้สึกเออการผ่อนรถเนี่ยมันมันถูกลงหรอหรือมันยากหรอ แล้วด้วยความที่เราก็ห่างหายการผ่อนรถมาค่อนข้างนานแล้ว เพราะว่าเราเราผ่อนหมดไปแล้วอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยเข้าไปในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เลยนั่งดูว่าอ่าสมมุติถ้าเราจะซื้อรถเนี่ยราคารถมันประมาณเท่าไหร่ อย่างสมมุติถ้าเกิดเป็นพวก Toyota Honda Nissan รถญี่ปุ่นที่เป็นตัวท็อปของเขานะฮะอย่างเช่นจะเป็น Camry Accord หรือว่าตัว Teana เนี้ยก็เท่าที่ดูนะ ถ้าเกิดเราจ่ายเงินดาวน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราผ่อนสักประมาณ ห้า ปีหรือ หกสิบ เดือนเนี่ยตกตกแล้วก็จะอยู่ประมาณเดือนละประมาณ สองหมื่น กว่าบาท ก็ก็สูงมากเลยนะสำหรับเราเรารู้สึกว่าสอง สองหมื่นก็สูงอะไรเงี้ยฮะยิ่งถ้าเป็นรถยุโรปเนี่ยคือไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วประมาณ สามหมื่น ขึ้นไปอยู่แล้ว สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น เราก็เลยรู้สึกว่าเออจริงๆถ้าเกิดรถทุกคนยังใช้ต่อได้แล้วทุกคนยังสามารถผ่อนรถได้อย่างมีวินัยถ้างั้นเราลองมาผ่อนรถในจินตนาการกันไหมแล้วเก็บไว้ใช้ยามเกษียณโจทย์ของเราก็คืออะไรครับโจทย์ของเราก็คือว่าเราจะทำเหมือนการผ่อนรถเลยก็คือเราจะฝากทุกเดือนซึ่งจากโจทย์ที่ทันพูดเมื่อกี้ก็คือทันคิดว่าสักหกสิบเดือนหรือห้าปีก็เพียงพอแล้วและหลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้มันเติบโตไปเรื่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆแล้วเราจะเอามันออกมาใช้เมื่อไหร่ก็ว่ากันไปนะครับซึ่งในโจทย์นี้นะมันจะไม่เหมือนการผ่อนรถอย่างหนึ่งก็คือว่าปกติรถเนี่ยถ้าเกิดในเรทที่ทันพูดที่ทันไปดูจากอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะต้องมีค่าดาวน์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะซึ่งถ้ารถราคาล้านแปดเนี่ยมันก็ตกตกแล้วประมาณสี่ สี่แสน ห้าแสนแล้วแต่ถือว่าไม่เอาแล้วกันมันมันดูยิ่งใหญ่เกินไปเอาแค่ต่อเดือนละกันโดยที่ทันจะแบ่งอย่างนี้นะครับทันจะแบ่งเป็นให้คุณผ่อนรถในจินตนาการเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท กับเดือนละ สองหมื่น บาทอ่าอันนี้ก็คือแล้วแต่เพื่อนๆเนอะใครมีกำลังทรัพย์อาจจะมีหมื่นนึงอาจจะมี สองหมื่น หรืออาจจะมีต่ำกว่านั้นโดยที่ผลตอบแทนนะครับท่านอยากจะให้ได้ผลตอบแทนสักประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็พอ หลายๆที่เนี่ยก็มีการพูดคุยกันว่าถ้าฝากระยะยาวควรจะได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าแบบหุ้นไทยควรจะได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่อยากจะทำขนาดนั้นอยากจะให้สักสักตัวเลขประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเอาที่มันเป็นไปได้นะครับโอเคเพราะนั้นเราได้โจทย์แล้วเราจะฝากเงินไม่ หนึ่งหมื่น บาทก็ สองหมื่น บาท โดยที่เราจะได้ผลตอบแทน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทบต้นทบดอกไปเรื่อยๆ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันที่โจทย์แรกกันเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะผ่อนรถในจินตนาการคืออยากจะจ่ายสักประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท โอเค ถ้าเราคิดกันที่ หนึ่งหมื่น บาท ทั้งหมด หนึ่ง ปีก็เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ถูกไหมครับ โดยที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเนี่ยบวกไปที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก่อน ก็คือในปีแรกเรากำไรที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ก็คือ แปดพันสี่ร้อย บาท เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท แล้วพอปีที่สองเนี่ยเราเริ่มเก็บเงินอีกแล้ว เราเริ่มผ่อนรถในจินตนาการของเราไปอีก แสนสอง พอบวกกันก็เลยกลายเป็น สองแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ถูกไหมฮะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วให้มันค่อยๆทบต้นทบดอกไปเรื่อยๆ ในปีที่ห้านั้นเราจะได้ผลตอบแทนจากการลงทุนทั้งหมดรวมแล้วเท่ากับ เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพัน กว่าบาท เพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีความสามารถในการที่เก็บออมมากกว่านั้นอาจจะเก็บต่อก็ได้ หรืออาจจะแบบไม่เอาแล้วฉันพอแล้วฉันจะให้เงินตรงนี้ค่อยๆเติบโตไป ถ้าเกิดว่าเราเลือก choice เหมือนผ่อนรถเลยก็คือ ห้า ปีจบ แล้วเราไม่ไปยุ่งกับมันอีก เราปล่อยให้เงินก้อนนี้นะครับค่อยๆทำงานเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ ในปีที่สิบเนี่ยจากเงินลงทุนเริ่มต้นที่ หกแสน บาทของเรา เงินจะกลายเป็น หนึ่งล้านสามหมื่นห้าพัน กว่าบาท อ่า กลายเป็นว่าในภายในระยะเวลา สิบ ปีเนี่ย ถ้าเราไม่ได้แบบเรามีการผ่อนรถในจินตนาการแค่เดือนละหมื่นบาท ห้า ปีเนี่ย เราจะมีเงินล้านละ แตะเงินล้านเรียบร้อยละ ถ้าเกิดว่าใครที่สามารถมากกว่านั้นอาจจะเป็นสักประมาณ ยี่สิบ ปี เงินลงทุนจาก หกแสน บาทของท่านจะกลายเป็นเงิน สองล้านสามหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาท โอ้โห เริ่มเยอะแล้วเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติใครที่สามารถทำได้มากกว่านั้น เป็นระยะเวลาสักประมาณ สามสิบ ปีเป็นต้นไป ถ้าเกิด สามสิบ ปีเนี่ย เงินของคุณจาก หกแสน บาทจะกลายเป็น สี่ล้านเจ็ดพัน กว่าบาทเรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่เราแค่ผ่อนรถในจินตนาการเนี่ย เราอาจจะไม่ได้มีรถจริงๆ แต่ว่าในแต่ละช่วงของชีวิตที่เราฝากเงินกับมันไว้ แล้วเราได้ผลตอบแทนประมาณนี้ ก็แปลว่าหลังจากช่วงนั้นเนี่ยเราจะมีเงินในแต่ละช่วงออกมาให้เราใช้ โดยที่เราอาจจะไปเป็นถ้า สามสิบ ปีอาจจะเป็นการวางแผนเกษียณ หรือว่า สิบ ปีอาจจะวางแผนซื้ออะไรที่ใหญ่กว่านี้ ยี่สิบ ปีอาจจะเป็นการวางแผนสำหรับเรื่องการศึกษาบุตรหรืออะไรก็ตามเป็นต้น แสดงว่าถ้าเกิดว่าขอแค่เรามีความตั้งใจในการเก็บเงินเหมือนกับการที่เราผ่อนรถกับตัวเอง อนาคตของเราก็จะมีเงินเก็บแล้วครับ ส่วนใครก็ตามที่ยังสงสัยว่าในแต่ละช่วงตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่สามสิบเนี่ยได้ผลตอบแทนประมาณไหนเนาะ อันนี้ทันได้ทำไว้ให้ดูเรียบร้อยแล้วก็ลองดูในตารางข้างๆนี้ก็ได้นะกันนะครับ ส่วนในรายที่เกิดว่ามีเงินมากกว่านั้น อย่างเช่นอาจจะอยากเก็บสักประมาณ สองหมื่น บาทต่อเดือน สองหมื่น บาทต่อเดือนปีหนึ่งก็ตกแล้วประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาท เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การเวลาที่มันผ่านไปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถลงทุนได้เร็ว แล้วปล่อยให้เวลามันผ่านไปเนิ่นนานเนี่ยแล้วผลตอบแทนมันบวกทบต้นทบดอกขึ้นเรื่อยๆ ก็จะทำให้เรามีเงินมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองสำหรับเพื่อนๆคนไหนก็ตามนะครับที่มีวินัยในการผ่อนรถมีวินัยการผ่อนของมากมายท่านอยากจะให้ทุกคนช่วยมีวินัยในการผ่อนอนาคตให้กับตัวเองนะครับ วันนี้ท่านมาชวนเพื่อนๆแค่นี้ เรามาผ่อนรถในจินตนาการกันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำรถในจินตนาการ นำไปขับและนำพาชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีต่อไปในอนาคตนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เรา แล้วก็ขอให้มีความสุขและสนุกมากๆนะครับกับการลงทุนสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Cashury จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเรา ขอให้มีความสุขและสนุกกับการลงทุน
Subscribe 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 Subscribe.